ผมก็เลยอยากจะ challenge ตัวเองสักนิดนึงครับ โดยการจะมาเทรดหาค่าข้าวที่ผมเนี่ยซื้อมานะครับ ก็เลยอยากจะมาเทรด challenge ตัวเองดูว่าตัวเองจะทำได้ไหมภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ จี บี พี ดีกว่าเพราะ จี บี พี มันอยู่เหนือแนวโน้มไปแล้วนะครับปึ๊บกดครับ โอเค ได้ราคาดีกว่าราคาเปิดนิดหน่อย ดูกันไม้แรกของเราครับ จะชนะหรือเปล่านะ เฮ้ย แพ้นะครับทบไม่ทัน ถ้าแตกก็พักครับ คลิปสั้นมากเลย <laughs> เข้าครับ โอเค ได้ราคาเปิด สวยงาม เฮ้ย ลงมาแล้ว ยังไง ยังไงปึ๊บ ยังไง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cam BKK นะครับผมวันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมทุกคนวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกาเป็นวันที่ผมอยู่บ้านเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกินข้าวด้วยสั่งข้าวมากินนะครับ ผมก็เลยอยากจะ challenge ตัวเองสักนิดนึงครับ โดยการจะมาเทรดหาค่าข้าวที่ผมเนี่ยซื้อมานะครับ ประมาณ สามร้อย บาทสำหรับมื้อนี้นะฮะก็เลยอยากจะมาเทรด challenge ตัวเองดูว่าตัวเองจะทำได้ไหมภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะก็คือผมเนี่ยจะนั่งกินข้าวไปแล้วก็ดูกราฟไปเนี่ยตลอด หนึ่ง ชั่วโมงครับดูซิว่าผมเนี่ยจะหาค่าข้าวได้ไหมใน หนึ่ง ชั่วโมงนี้เท่านั้นนะครับ โดยเทคนิคในวันนี้ก็จะใช้ indicator สองตัวแล้วก็ควบคู่ไปกับสัญญาณของ Sig-Zy Predator หนึ่ง นาทีครับที่สามารถเทรดในตลาด OTC วันเสาร์อาทิตย์ได้ครับก็เดี๋ยวไปรอดูกันดีกว่าว่าผลลัพธ์เนี่ยจะกำไรหรือว่าขาดทุนและการใช้งาน Indicator ควบคู่กับ Predator เนี่ยใช้งานยังไงครับ ไปรอดูกันเลย ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ครับผมว่าคลิปวันนี้ไม่ได้ชักชวนทุกคนมาลงทุนแต่อย่างใดนะครับผมเป็นเพียงการมาแชร์เครื่องมือและเทคนิคในการเทรดเท่านั้น การลงทุนในตลาด binary option มีความเสี่ยงสูงมากครับ ทุกคนควรศึกษาและยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนลงทุนนะครับ วิธีใช้งานผมน่าจะเคยสอนไปแล้ว แต่ว่ามาสอนซ้ำให้อีกทีหนึ่งเผื่อใครได้ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ การใช้งาน Indicator ควบคู่กับสัญญาณเนี่ยง่ายมากๆครับ อันดับแรกให้เราไปเพิ่มเครื่องมือก่อน ไปที่ตัวชี้วัดด้านล่างตรงนี้เนาะ ไปที่คำว่า moving average นะครับ เลือกคำว่าเส้นค่าเฉลี่ยครับ ตั้งค่าจาก สิบสี่ เนี่ยเป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก เอส เอ็ม เอ เนี่ยเป็น อี เอ็ม เอ ให้เรียบร้อย แล้วก็กดเปลี่ยนสีให้มันนิดนึงเป็นสีเหลืองครับ แล้วกดเลือกใช้งานไปได้เลย ก็จะได้เส้นแบบนี้ออกมาครับหนึ่งเส้นแบบนี้ นี่เส้นเหลืองๆ ส่วนด้านล่างเนี่ยเขาจะเรียกว่าเครื่องมือ Elder Impulse System ครับ ตัวเครื่องมือนะครับอยู่ที่ตัวชี้วัดครับ แล้วก็ไปที่คำว่าแนวโน้มและหาเลยนะครับ นี่คำว่า Elder Impulse System กดเพิ่มขึ้นมากดเลือกใช้ได้เลย ก็จะขึ้นหน้าต่างด้านล่างแบบนี้มาได้เลย วิธีการใช้งานเครื่องมือเนี่ยควบคู่กับสัญญาณก็ไม่ยากครับ ในฝั่ง sell เนาะ ถ้าลูกศรเกิดขึ้นให้ชี้ลงแบบนี้นะครับ และแท่งเทียนเนี่ยได้ปิดตัวต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว Elder ของเราเนี่ยด้านล่างเนี่ยเป็นสีแดงด้วย เราสามารถกด sell ลงมาในแท่งเทียนถัดไปได้ครับ ก็จะเห็นว่า win ในแท่งเทียนถัดมาเนาะ ในส่วนของขา buy ก็เหมือนกันครับ มีลูกศรขา buy ชี้ขึ้นครับผมในตัวของ Predator ออกมา เราก็รอจังหวะครับ รอดูซิว่าแท่งเทียนเนี่ยปิดอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ หรือเปล่า ถ้าปิดอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ แบบนี้ เราก็มารอดู Elder ครับว่า Elder เราเป็นสีเขียวหรือเปล่า Elder เราเป็นสีเขียวเราสามารถกด buy แท่งเทียนถัดไปได้เลยครับ ใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าแท่งเทียนเนี่ยมันอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ อยู่แล้วและลูกศรมาอีกก็คือเราก็ follow trend ตามเทรนไปได้เลยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราเอาไว้ใช้กรองเทรนครับว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลง ณจังหวะนั้นนั่นเองนะครับ อย่างล่าสุดตอนนี้มีสัญญาณมาเป็นตัว อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ก็คือแท่งนี้นะครับ win ไปแล้วแต่ผมไม่ได้เข้าเพราะว่าอะไรครับ มันไม่ตรงตามเงื่อนไขเนาะ แต่ถามจริงว่าเราสามารถ follow sell ลงมาได้ไหม ตามได้นะ เพราะว่าแท่งเทียนที่มันชนะเนี่ยปิดตัวต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นั่นเอง แล้วก็ Elder เป็นสีแดงด้วย ก็คือเราสามารถเทรด follow trend ตามลงมาได้เลยนั่นเอง ก็เดี๋ยวจังหวะนี้ก็นั่งรอสัญญาณแล้วครับว่าจะมีสัญญาณมาตอนไหนนะครับ เปิดเสียงรอไปเลย เดี๋ยวนั่งกินข้าวแล้วก็รอดูสัญญาณกันใน หนึ่ง ชั่วโมงนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงสามสิบเจ็ดนาทีก็เทรดเสร็จก็ประมาณสักสี่โมงครึ่งนะครับกลมๆเลย รอดูกันว่าจะได้เข้ากี่ออเดอร์จะครบเป้าหรือเปล่า สามร้อย บาทของเรา let's go อ่า จี บี พี ยู เอส ดี น่าสนใจอยู่ครับแต่ไม่มี gap ด้วยแต่เข้าได้ แต่อันนี้ผมจะ test ตลาดดูก่อนสำหรับ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ ผมจะ test ตลาดแบบเบาๆครับสักห้าสิบ บาท ดูก่อนว่าเงื่อนไขของเราเนี่ย ในวันนี้มันใช้ได้ไหมนะ มี อี ยู มาด้วย แต่ผมจะเทรด จี บี พี ดีกว่า เพราะ จี บี พี มันอยู่เหนือแนวโน้มไปแล้วนะครับปึ๊บกดครับ โอเค ได้ราคาดีกว่าราคาเปิดนิดหน่อย ดูกันไม้แรกของเราครับ จะชนะหรือเปล่านะ เฮ้ย แพ้นะครับทบไม่ทัน มันลูดลงมาพอดี เมื่อกี้แพ้เลย เดี๋ยวเราหาจังหวะอีกทีหนึ่งโอ้โห แล้วขึ้นไปเลยนะ ไม่มีจังหวะให้ให้กดเข้าเลยนะ โอเค กลับมาราคาเปิดได้อยู่ เมื่อกี้ต้องทบนะทุกคน เมื่อกี้ต้องทบนะ มันมันลูดลงมาแรงมาก เตรียมทบนะ เตรียมทบนะ จะชนะวิสุดท้ายหรือเปล่าหนึ่งปุ๊บ กดทบครับ โหยมันลูดลงมาแล้วอ่ะทุกคน น่าจะแพ้ รอบนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยแก้ไม้กันครับทุกคน ยังไง สาม สอง หนึ่ง โอ้โห เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับรอบนี้ ตอนนี้ก็คือถ้าดูจากประวัตินะนี่ทุกคน แพ้นะ เซตแรกของเรา ไม่เป็นไรครับ เรารอดูสัญญาต่อไป มีมาเรื่อยๆนะ มีมาเรื่อย
A few moments later.
ๆ มาแล้วทุกคน อี ยู อาร์ จี บี พี เราจะเข้าออเดอร์กัน อืม ลงมาแรงมาก สาม สอง โอเค ผมไม่ได้ราคาเปิดนะ อี ยู อาร์ จี บี พี เสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรครับ ถ้าแพ้อาจจะต้องทบเหมือนเดิม ถ้าแพ้ไม้นี้ก็พักนะครับ ชีวิตเทรดเดอร์ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ challenge อี อาร์ จี บี พี OTC นะฮะ ดูกันซิว่าเป็นยังไง อ่ะ เตรียมทบไปก่อนเลย หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท กราฟมันกลับตัวขึ้นไปนะฮะ เข้าครับ โอเค ได้ราคาเปิด สวยงาม แต่อาจจะต้องทบมาที่ สาม มาสุดท้ายอีกแล้วนะฮะ เฮ้ย ลงมาแล้ว ยังไง ยังไง ยังไงครับ ยังไง โห ขอลงมาแบบ ลงมาไกลๆเลยได้ไหม จะได้แบบไม่ต้องลุ้นแล้ว เออ ลงมาเลย ปึ๊บ ยังไง มาแล้วไม้แรกครับ win มาแล้ว win มาแล้ว กลับมาเดินเงินเท่าเดิมก่อน มีตัวใหม่มา อี เจ นะฮะ เอา อี เจ ตรงตามเงื่อนไขเราเราได้ราคาดีกว่าเดิม กดเข้าสิครับ รออะไร เห็นไหมมันชี้ลูกศรลงมาครับ ให้เรากด sell แล้วตัวแท่งเทียนปิดอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ด้วยแล้ว Elder ด้านล่างก็เป็นสีแดงด้วย แต่ทีเนี้ยมันราคามันกลับขึ้นไปก่อน เราได้ราคาที่ดีกว่าผมก็เลยกดลงมานะครับ แต่ว่าถ้ามันกลับขึ้นตัวไปขึ้นแบบนี้ผมจะไม่เทรดต่อละ ผมไปเทรดตัวอื่นแทนแล้วถ้าขึ้นไปแบบนี้ไม่ไม่ไม่ทบแล้วนะครับ เพราะมีโอกาสเป็นไม่ได้ที่จะแตก <laughs> มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะแตก ไปดูตัวอื่นดีกว่า อ้าวทำไมผมไปตั้ง ห้า นาทีเหรอ โอ้โห มันเทรดได้ ห้า นาที อี เจ โอเคครับ เทรดผิด <laughs> โอ้โห ลืมดูเวลานี่ครับ สำคัญนะ ดูเวลาด้วยว่าตั้งเป็น หนึ่ง นาทีหรือยังนะครับ สรุปคือเราเทรดได้แค่ สาม ตัวเท่านั้น มี อี ยู อาร์ ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี อี ยู อาร์ จี บี พี ครับ โอ้โห เทรดแค่ สาม ตัวเท่านั้นนะ เพราะที่เหลือเป็น ห้า นาทีหมดเลย เป็นเศร้านะครับ ตอนนี้ก็เหมือนว่า เอ้ย จะลงกลับมา win เหรอ เอ้ย นั่งเทรดแป๊บๆนะคนข้าวจะหมดแล้ว <laughs> กินเพลินๆนะ หมดแล้วครับทุกคน แต่ยังเทรดไม่ได้กำไรเลย <laughs> อุ้ย อี เจ เรา win ทุกคน <laughs> ที่กดผิดไป win เฉย <laughs> win ได้ยังไงครับเนี่ย โอเค ก็แต่ก็ win ไปแล้วครับ แต่เราจะไม่เทรดละ เราเอาแค่สามคู่พอ เอาสามคู่ที่ตลาดเปิดให้เราเทรดพอ รอบนี้ผมจะเปิดไปที่หนึ่งร้อยครับผมทุกคน มา โอเค เข้าครับ ปั๊บ ไม่ได้ราคาเปิดนะ เดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวว่าทุกคนว่าจะต้องทบไหมนะ สำหรับรอบนี้ จะชนะหรือเปล่าด้วย <laughs> สาม สอง หนึ่ง เอ้า win ครับผม อ่านี่ทุกคนเห็นไหม win มาละสามครั้งติดนะตอนนี้ โอ้ย เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ รอดูสัญญาณก่อน โอ้โห นี่ถ้าใคร follow ใครเก่งๆนะ follow เทรนได้ยาวๆเลยนะครับ แบบนี้กด buy ขึ้นไปได้เลย ถ้าใครแบบมีประสบการณ์เนาะ กดได้เลย โอเค รอสัญญาณต่อไปครับทุกคน เตรียมเข้าครับทุกคน เข้าราคาเปิดไปเลยดีกว่า โอเค อุ้ยพุ่งไปเลยนะฮะ เพราะว่าอะไรครับทุกคน แท่งเทียนแท่งนี้นะ มันบอกเราเลยนะว่าไม่มีแรงขาย ไม่ทิ้งไส้อะไรเลย มันก็จะยังมีแรงซื้อลงเหลือ แล้วก็จะขึ้นไปแบบนั้นเลย ก็อาจจะขึ้นไปเจอแรงขายแล้วลงมาก็ได้ มันไปได้หมดนะทุกคน ไม่ใช่มันจะ confirm ว่าจะต้องขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ รอบนี้ไม่ต้องเตรียมทบเลย เพราะว่า win follow ได้ไหมก็ follow ได้นะทุกคน กด buy ต่อขึ้นไปได้ เพราะแรงซื้อยังเหลือเยอะอยู่เลย แต่ว่าผมก็จะเทรดตามเนี่ยเทคนิคเท่านั้นครับ ก็จะไม่กด buy ต่อแล้วกันเหลืออีกประมาณสิบเจ็ดนาทีทุกคนก็จะครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนนะ เพราะว่า major loss ไปครั้งหนึ่งด้วยนะครับ มาแล้วครับทุกคน จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ กดเข้าเลยครับ ป๊าบ โอเค แรงขายเต็มแท่งแบบนี้โอ้โห นั่งรอสัญญาณสักพักเลย ตัว อี อาร์ ยู เอส ดี ด้านบนก็มานะ แต่ว่าไม่ตรงตามเงื่อนไขก็เลยไม่ได้เข้านะครับ แต่ จี บี พี นี่ตรงตามเงื่อนไขเป๊ะเลยนะ โอ้โห ปิดแท่งใต้เส้นนะครับ และ Elder สีแดงก็ลงมาเลยนะครับ แบบนี้เลย ตามเทรนด์แรงขายเยอะ โอ้ ชนะครับผม เผลอแป๊บเดียวนะฮะ บวกมาอีกแล้วนะฮะ เหลือเวลาเก้าทีทุกคน ดูซิมีสัญญาณมาอีกไหมใกล้ถึงเวลาแล้ว ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของ challenge เราแล้วนะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ไม่มีสัญญาณมาเลยครับ ใกล้เวลาจะหมด challenge ของเราแล้ว ผมก็เลยว่าจะจบ challenge ตรงนี้เลยนะครับ เพราะเหลือเวลาประมาณสักสี่นาทีเองนะครับ สี่โมง ยี่สิบหก แล้วเราจบกันที่สี่โมงครึ่งเนาะมาดูผลสรุปที่ว่าเรากำไรหรือขาดทุนนะตอนนี้ครับให้ทุกคนเห็นเลยเนาะซึ่งว่าเราเจอ loss ไปครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็เทรดแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็เราตามคืนมาได้ชนะรัวๆเลยห้าครั้งติดนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครั้งติดเลยตอนนี้ผมก็ได้กำไรอยู่เล็กๆน้อยๆนั่นเองประมาณสิบกว่าบาทนะเพราะว่าตีเสมอกลับมาเท่าทุนได้นั่นเองแล้วก็หมดเวลาไปแล้วครับผมสำหรับ challenge ของผมเอาง่ายคือ challenge วันนี้ก็ไม่สำเร็จนั่นเองนะครับไม่สามารถเทรดหาค่าข้าวได้นะแต่ก็เทรดตามทุนคืนได้ก็ถือว่าไม่แย่แล้วครับผมเพราะว่าตลาดวันเสาร์อาทิตย์เนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับให้มาเทรดวันธรรมดาดีสุดแล้วครับเสาร์อาทิตย์ถ้าพักได้ก็พักแต่ใครเนี่ยวันธรรมดาไม่ได้มีเวลาว่างเลยอยากเทรดเสาร์อาทิตย์ก็เทรดได้แต่ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลอง backtest ดูก่อนจากบัญชีทดลองนะครับถ้าใช้บัญชีจริงมาเลยเนี่ยก็มีโอกาสจะขาดทุนได้นั่นเองและตรงนี้ถ้าใครสนใจเจ้าตัวสัญญาณของ Predator ตรงนี้ทุกคนสามารถทักหาแอดมินตรงนี้ได้เลยครับทุกคนสามารถใช้สัญญาณ Predator ตรงนี้ได้ฟรีเลยครับสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นมาเนี่ยแล้วสอบถามแอดมินได้เลยเงื่อนไขการใช้งานสัญญาณก็ง่ายๆครับเพียงแค่ทุกคนเนี่ยเติมเงินเข้าไปใน เอ เอ็กซ์ Trade นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทคงสถานะไว้ครับผมที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกคนก็ใช้สัญญาณเนี้ยไปได้ตลอดเลยครับแต่เงื่อนไขข้อนึงก็คืออาจจะต้องสมัครผ่านทางลิงก์ที่แอดมินเขาให้สมัครนั่นเองถ้าใครสนใจในตัว Predator ก็ลองทักสอบถามแอดมินเขาดูได้เลยนะครับโอเคครับผมทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับชีวิตจริงในการเทรดก็จะต้องเจอแพ้แบบนี้ครับเป็นเรื่องปกติเนาะพยายามเทรดด้วยเงินเย็นนะครับผมเงินที่พร้อมจะสูญเสียได้ถ้าเราไม่พร้อมที่จะสูญเสียเนี่ยแล้วเรามานั่งเทรดมันจะค่อนข้างกดดันแล้วก็ใช้อารมณ์ในการเทรดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ